เอาละครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับเราก็คือต้องดูแลสุขภาพ เพราะว่า ปัจจัยหลักคือว่าคนเราทุกวันเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจว่าการอยู่อย่างมี healthy อย่างมีสุขภาพดีนั้นปัจจัยสำคัญคือ อย่าทำพฤติกรรมที่เป็น unhealthy นะไม่ดีนะฮะ unhealthy habit พวกพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดโรคร้ายนะฮะโดยเฉพาะปัจจุบันนี้โรคที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือโรคเขาเรียกว่า chronic disease โรคความเสื่อมเรื้อรังนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัจจัยตรงนี้ทั้งนี้เพื่อให้เรามีความสุขนะฮะก็ สำหรับโรคNCD นะฮะหรือกลุ่มโรคเสื่อมเรื้อรังเนี่ย มันเป็นโรคที่ ทำให้เราเสียชีวิตมากที่สุดในโลกของความการตายทั้งหมด เสียประมาณ 71% ของอัตราการตายทั้งหมดนะฮะหรือประมาณ 41 ล้านคนต่อปี แล้วโรคNCD นี่มีมากมายนะฮะแต่ที่สำคัญที่ทำให้เราเสียชีวิตมากที่สุดคือ heart disease หัวใจแล้วก็มะเร็ง หัวใจปีหนึ่งตาย 17.9 ล้านนะฮะมะเร็งก็ 9 ล้าน แล้วก็ยังมีโรคทางเดินลมหายใจนะฮะ 3.9 ล้าน แล้วก็ยังมีเบาหวาน 4 โรคเนี่ย มันจะเป็นโรคที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเสียชีวิตนะฮะก็เพราะฉะนั้น สาเหตุนะฮะก็สาเหตุก็คือว่า มีปัจจัยหลายอย่าง แต่มีปัจจัยที่ ทำให้เราเกิดนะฮะก็ โรคเรื้อรังในนอกจาก4โรคแล้วนะฮะก็ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยนะฮะอย่างทุกโรคที่เราเป็นแล้วเราไม่รู้ว่าอันนี้คือโรคเสื่อมเรื้อรังนะฮะอย่างโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อย่างเงี้ยนะฮะข้อเข่าเสื่อม โรคกระดูกบางกระดูกพรุนอันนี้เป็นโรคที่สำคัญมากนะฮะซึ่งองค์การอนามัยโลกเขาลำดับไว้เป็นโรคเงียบภัยเงียบที่เราทุกคนต้องเป็นนะฮะแล้วอันตรายมากกระดูกบางกระดูกพรุนแล้วก็หัก โรคภูมิแพ้นะฮะก็โรคไตความดันโลหิต ความจำเสื่อมพวกอัลไซเมอร์โรคอ้วน obesity นี่ก็เป็นโรคร้ายโรคหนึ่งของ NCD นะโรคต้อนะทางเดินลม ทางเดินอาหารอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บอกได้เลยว่า NCD นี่มันเกิดตลอดเวลาต่อเนื่องนะฮะก็เลยเรียกว่าเรื้อรังนะฮะ สำหรับ ปัจจัยที่ทำให้เราเป็นเนี่ยมันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็น โดยธรรมชาติเราแก้ไม่ได้นะก็อย่าง aging อายุเยอะนี่มันต้องเสื่อมแน่นอนนะฮะแล้วก็เพศ แล้วก็เชื้อชาติกรรมพันธุ์ อันนี้เป็นปัจจัยที่เรา แก้ไม่ได้นะฮะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไอ้ที่เราหลีกเลี่ยงได้ก็คือพฤติกรรมนะพฤติกรรมก็คือ behavioral หรือเรียกว่า lifestyle นะฮะการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องนะฮะอันนี้เราก็ต้องแก้ที่สำคัญคือลำดับหนึ่งอันนี้ผมเรียงตามลำดับขององค์การอนามัยโลกเลยนะฮะอันดับหนึ่งที่เขาเป็นสาเหตุหลักของความที่จะทำให้เราเป็น NCD ก็คือ ออกกำลังกายไม่พอนะไม่พอนะ ข้อ 2 คือสูบบุหรี่นะบุหรี่นี่งดได้เลย และแอลกอฮอล์นี่ก็ดื่มมากไปดื่มจัดนะฮะแล้วข้อสุดท้ายนี่ก็สำคัญไม่แพ้ข้อหนึ่งคือกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะเขาเรียกว่า unhealthy diet นะคืออาหารที่ไม่สุขลักษณะนะฮะอันนี้ก็หมายถึงอาหารที่มัน เรียกว่าคุณภาพไม่ดี อาหารที่ไม่ดีมีเค็มจัดหวานจัดแล้วก็อะไรต่างๆ กินไม่ครบอะไรนะเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องแก้ตัวนี้นะฮะครับก็ ขณะนี้ก็บอกได้เลยว่าองค์การอนามัยโลกก็ได้แคมเปญคือรณรงค์เพื่อที่จะ beat ไอ้เจ้า NCD ให้ลดลงนะฮะ มันตาย 41 ล้านใช่ไหมฮะต่อปี ตอนนี้เขา ภายใน 2025 เนี่ย5 ปีข้างหน้าเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็จะ ให้ทั่วโลกเนี่ยรณรงค์เพื่อที่จะช่วยกันลด อัตราการตายลง 25%ให้น้อยลง 25%อันนี้ก็เป็นข่าวดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันคือว่า หาทางที่จะเลี่ยงนะฮะแล้วก็แก้ไขนะฮะ วิธีแก้ไขนะผมบอกได้เลยว่าต้องใช้ healthy habits นะ healthy habit ก็คือใช้ healthy food นะฮะ healthy exercise อะไรต่างๆเนี่ย มีรายงานนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่า healthy habit คือ เขาเรียกอะไร habit นิสัยประจำวันนะฮะ นิสัยประจำวันให้คำนึงถึงการมีสุขภาพดี ไม่ใช่ unhealthy นะ healthy habit นี่เป็นยังไงรู้ไหม ก็เป็นการประพฤติตัวอะไรทำตัวให้ดีนะฮะคือทั้งนี้มีงานรายงานว่ามันยืดชีวิตคนเราด้วยนะอันนี้เป็นงานวิจัยของอเมริกันนะฮะสามารถยืดได้เป็น 10 ปีเลย และขณะเดียวกันก็ลดปัจจัยเสี่ยงการเป็นมะเร็งด้วย อันนี้ก็ข้อมูลอันนี้มาจาก NIH คือ เขาเรียกอะไร National Institute of Health ก็คือ สถาบันสุขภาพแห่งชาติของอเมริกานะฮะรายงานเมื่อ 2018 นะฮะก็ การวิจัยนี้ใช้สุภาพสตรีผู้หญิงเนี่ย 44,000 คนนะฮะ ขอโทษขอโทษผู้ชาย 44,000 คน ผู้หญิง 78,000 คน 78,000 คน พบว่า ทั้งหมดนี้นะฮะ หลังจากการวิจัยแล้วนะฮะก็จะพบว่า สุขภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อะไรบ้างนะฮะที่สำคัญก็คือ มี 5 ข้อนะ5ข้อที่จะยืดชีวิตคนนะหรือ 5 ข้อที่เป็น healthy habit อันแรกก็คือเรื่องกินนะฮะกินอาหารเพื่อสุขภาพทุกวันเนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพเรียกว่า healthy food นะฮะก็ได้แก่อะไร ผักผลไม้นะฮะธัญพืชกรดไขมันนะกรดไขมันโอเมก้า3นะฮะอันนี้ก็ มีความจำเป็นนะฮะผักพืชผลไม้นี่ต้องกินหลากสีหลากหลายนะอันนี้สำคัญนะฮะแล้วก็จำกัดความเค็มเกลือ ไขมันทรานส์ไขมันทรานส์นี่ก็เป็นอันตรายก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคหัวใจนะฮะ แล้วก็เนื้อแดงเนื้อแดงนี่เนื้อแปรรูปนะฮะเพราะนั้นอย่างพวกไส้กรอกพวกแฮมอะไรต่างๆนี่เขาจะใส่พวกไนเตรตไนไตรนะพวกนี้ก็เนื้อมันแดงนะฮะไม่แล้วก็เนื้อแปรรูปนะฮะแล้วเครื่องดื่มทุกอย่างในปัจจุบันนี้ท่านเห็นนะเครื่องดื่มเยอะเลยที่ขายนะอันนั้นเขาใส่น้ำตาลอันนี้ไม่ดีนะเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาลหลีกเลี่ยงได้ดีนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีอีกอันผมเพิ่มอีกนิดนึง น้ำใส่วิตามินอย่ากินนะฮะอันนี้ไม่ถูกที่อเมริกาเขาไม่ที่ต่างประเทศเขาไม่กินหรอกน้ำใส่วิตามินนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ไม่ควรกินนะฮะ เอาละครับปัจจัยข้อที่2เพื่อที่จะเป็น healthy habit ก็คือ งดสูบบุหรี่ บุหรี่นี่เลิกได้เลยนะฮะเพราะว่ามีพิษมากมายหลายอย่างทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งทำให้ปอด ถุงลมโป่งพองเยอะแยะเลยนะฮะ ส่วนปัจจัยข้อที่3อันนี้ก็ต้องเน้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม NCD หรือโรคเสื่อมเรื้อรังเนี่ยมันขาดการออกกำลังกายไม่พอเขาแนะนำว่าอาทิตย์ละ 3.5 ชั่วโมงทำได้ไหม วันละครึ่งชั่วโมงนะฮะ 3.5 ชั่วโมงออกแบบปานกลางอย่าออก รุนแรงเกินนี้นะฮะก็ออกปานกลางหรือรุนแรงก็ได้แต่อย่าต่อเนื่องเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะคุณวิ่งมาราธอนเนี่ยตายเยอะเลยถีบจักรยานก็ตายเยอะนะฮะออกกำลังกายถ้าเกินครึ่งชั่วโมงนี่เราจะขาดน้ำนะฮะเพราะนั้นมีคนที่ ไตวายอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะออกกำลังกายนี่สำคัญทุกวันแต่ว่าไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ข้อ4ก็คือ อันนี้ก็ต้องบอกแล้วว่าลดการดื่ม แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกนะเชื่อผมเถอะแล้วก็เราจะทำลายสุขภาพนะฮะ ผู้หญิงก็ควรจะดื่มวันละนะฮะวันละ1 drink พอนะฮะแก้วนึงอ่ะ ผู้ชายก็ไม่ควรเกิน2แก้วอันนี้พอเป็นโทนิกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนี่ น่าสนใจนะฮะคือคนเราเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะต้องคุมน้ำหนักนะฮะ เพราะฉะนั้นการคุมน้ำหนักต้องปกติให้สัมพันธ์กันระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนักเขาเรียกว่าเป็น body mass index นะฮะอันนี้ก็มี ให้อยู่ในช่วง 18.5 ถึง 24.9 นะฮะ วิธีคำนวณก็คือเอาน้ำหนัก เป็นกิโลตั้ง หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร กำลังสองนะฮะอย่างผมน้ำหนัก 70 หารด้วย 165 กำลังสองออกมาเท่าไหร่นะฮะผมก็ตัวเองก็ยกตัวอย่างได้ 25 พอดีเลย แม็กซิมัมแล้วนี่ก็แสดงว่าอะไรกำลังจะเกินเฉลี่ยแล้วเพราะว่าถ้าต่ำกว่า 18.5 นะฮะ BMI ก็สุขภาพไม่ดี 18.5 ถึง 24.9 นี่ก็ปานกลางดี แต่ถ้าเกินไปเป็นอะไรรู้ไหมฮะ25 26 27เนี่ยเขาเรียก obesity นะฮะ obesity ก็คือโรคอ้วน ซึ่งเป็นความ ดันสูงโรคหัวใจอะไรต่างๆนะฮะ เอาละครับเรื่องสุขภาพนะฮะก็ขอให้ท่าน aware คือใส่ใจหน่อยว่าถ้าเรามี healthy habit เนี่ย งานวิจัยนี้เขาบอกได้เลยว่ามันชะลอ ทำให้เราสามารถอายุยืนยาวอย่างมีนัยสำคัญนะฮะแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงการเป็นมะเร็ง แล้วก็โรคหัวใจอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะฮะก็ขอให้ท่านปรับปรุงตัวเอง ปรับเปลี่ยน เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มี healthy habits ไอ้ unhealthy habit ทั้งหลายก็ ปรับเปลี่ยนเลิกซะนะอันนี้ผมเน้นบ่อย เพราะให้ท่าน เข้าใจอย่าง แน่นอนนะฮะต่อไปก็เราจะพูดถึง เรื่องยานะฮะยาสมุนไพรขณะนี้ทั่วโลกเนี่ยมีการ movement มีการมาใช้ไอ้พวกสมุนไพรเป็นอาหารเป็นยาเยอะแยะเลย เพราะว่าท่านรู้ไหมธรรมชาติเนี่ย provide คือมันจัดสิ่งที่เรา คนเราต้องการครบถ้วนไม่มีขาดนะเขาเรียกว่า natural หรือ nature healing มันจะบำบัดเราเอง มีครบถ้วนไม่ต้องใช้ยาเลย ยานี่เป็นสิ่งแปลกปลอม เราไม่ควรกินเลยแม้แต่เม็ดเดียว ไม่ว่าพาราเซตามอลไม่อะไรต่ออะไร มันเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่รู้จักนะแล้วก็มีพิษภายหลังนะฮะเพราะนั้น ขณะนี้ทั่วโลกก็มามีเทรนด์ที่จะใช้ยาสมุนไพรนะฮะ กันมากมายเลย โดยเฉพาะ Chinese medicine อินเดียหรืออายุเวดาหรือ Ayurvedic medicine อย่างเงี้ยมันเป็น herbal medicine คำว่า herbal ก็คือมาจาก herb herb แปลว่าสมุนไพรสมุนไพรมีเยอะแยะที่เป็นอาหารด้วย แล้วก็สามารถเป็นยาด้วย ถ้าเป็นยาเขาเรียก herbal medicine นะฮะซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนของเขาเรียกว่า alternative medicine เป็นแพทย์ทางเลือกของ traditional medicine traditional คือใช้กันมานาน อย่างของอินเดียเนี่ยใช้มา 5,000 ปี ของจีนก็ 3,500 ถึง 5,000 ปีขึ้นไปนะฮะ ก็บอกได้เลยว่า Chinese Herbal Medicine ของเราเนี่ย ใช้ก็เป็นนานมานมนานและก็เป็นที่ยืนยันเชื่อถือได้ เพราะระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเรารู้เลยว่ามันมีประสิทธิภาพจริง ไม่ว่า จะป้องกันหรือ รักษานะฮะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย เพราะสมุนไพรนี่กินไปปรากฏว่าหลับสบายไม่เครียดไม่อะไรนี้ก็แสดงว่า มันมีผลในทางเภสัชวิทยาว่าทั้งป้องกันทั้งรักษาและความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สำคัญคือว่าปัจจุบันเนี่ยวิทยาศาสตร์มันเจริญเขาก่อนผมบอกได้เลย มันเจริญไม่ทันนะไม่ทันธรรมชาติหรอกธรรมชาติมีความลึกลับ มีความ sophisticated มีความซับซ้อนมากมายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์มันเจริญมากนะเพราะฉะนั้นมีการศึกษา วิจัยนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามี scientific เพื่อ support เพื่อที่จะสนับสนุนว่า สมุนไพรหรือสมุนไพรจีนเนี่ย มันมีสรรพคุณจริงๆเนื่องจากว่ามันมีสารที่ออกฤทธิ์มีสารสำคัญในสมุนไพรที่ท่านเห็นอยู่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะป้องกัน รักษา โรคเรื้อรังได้ แล้วลดปัจจัยเสี่ยง การเป็นโรคเยอะแยะเลยและที่สำคัญคือว่า มันมีผลในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะอันนี้โดยเฉพาะเลยภูมิคุ้มกันนี่สำคัญถ้าภูมิสำคัญของทุกคนนี่มันดีแข็งแรงเราก็ไม่ป่วยไม่ไข้ง่ายๆนะฮะ ต่อไปผมจะพูดถึงไอ้เขาเรียกว่า ตำรับยาสมุนไพรจีนไอ้คำว่าตำรับหรือ formula เนี่ยนะถ้าหลายๆตำรับเรียกว่า formula นะตำรับยานี่ก็จะคำว่าตำรับไม่ใช่มีตัวเดียวจะต้องใช้สมุนไพรหลายๆตัวมาผสมกันนะมาผสมแล้วก็สกัดมาเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าตำรับยาสมุนไพรเนี่ยมันเป็นตำรับที่ใช้สมุนไพรหลากหลายหลายตัวนะฮะเพราะฉะนั้น คนที่คิดหรือหมอหรือสินแสที่คิดเนี่ยหรือเภสัชกรเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าสมุนไพรเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะฮะก็มี4กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มหลักคือยาหลักเลยนะฮะก็คือคิง นี่ก็เป็นราชาเลยยาหลักมันจะออกฤทธิ์ที่ อวัยวะหลักนะฮะหัวใจไตตับเนี่ยเราต้องการจะบำรุงหัวใจก็ออกฤทธิ์ที่หัวใจต้องการบำรุงตับก็ที่ตับนะฮะหรือไตอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็ยาหลักก็อาจจะมีชนิดเดียวหรือ2ชนิดหรือมากกว่าไม่มีเยอะนะยาหลักเนี่ยส่วนอันที่2กลุ่มที่2ก็คือ vassal เนี่ยคือเป็นยาที่เสริมคือรองช่วยเสริมฤทธิ์ของไอ้เจ้ายาหลักแล้วขณะเดียวกันก็เสริมฤทธิ์ อวัยวะใกล้เคียงที่สัมพันธ์กันยกตัวอย่างเช่นยาหลักออกฤทธิ์ อวัยวะเป้าหมายที่ตับแต่ยารองออกฤทธิ์ที่ไหน ที่ถุงน้ำดีถุงน้ำดีนี่ใช้ vassal นะช่วยเสริมฤทธิ์ยาหลักแล้วก็อวัยวะใกล้เคียงด้วยมีความสัมพันธ์กันนะฮะ ส่วนกลุ่มที่3นี่เป็น assistant ก็คือยาช่วยนะฮะแปลตรงๆเลยฮะยาช่วยนี่ก็ทำหน้าที่ในการอะไร ล้างสารพิษเพราะ สมุนไพรเนี่ย มีสำหรับ health แล้วก็มีพิษด้วย health ก็คือทำให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีพิษบ้างนะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นยา assistant จะช่วยล้างพิษออกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าตำรับดีเราก็กินประจำได้ไม่เป็นอันตรายนะฮะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือ delivery 7 อันนี้ก็คือเป็นยาที่นำส่งนะฮะคือยาเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปนะฮะเข้ากระเพาะเข้าไปลงลำไส้จากลำไส้ก็ดูดซึมแล้วก็ไอยาพวกยานำส่งก็จะ delivery พาไปตามอวัยวะต่างๆไปส่วนต่างๆของร่างกายไปยังอวัยวะเป้าหมายแล้วก็ไป ตามส่วนต่างของร่างกายนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็คือหลักของตำรับยาสมุนไพรจีน ตอนนี้บริษัทของเรานะฮะบริษัทจอยคอยเราเนี่ย มีตำรับยาที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมกันมาช้านานนะ บริษัทเราตั้งมา 18 ปีแต่ 2545 เนี่ยทุกคนประทับใจกับยาสมุนไพรหยงเหิงมากมากมากเลยนะมีต่างประเทศก็เอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นที่ยุโรปที่หลายๆประเทศนะพอมาประเทศไทยพอมาได้รู้จักแล้วก็ได้กินก็รู้สึกโอ้โหสุขภาพดีนอนหลับสบายแล้วก็ที่สำคัญคือว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นนิดๆหน่อยๆหรือเป็นหลายโรคมันค่อยๆหายไปเพราะนั้นผมก็เลยใช้คำว่าหยงเหิงเนี่ยถ้าใครกินแล้วจะมีสุขภาพดีสุขภาพดีกับหยงเหิงนะครับสำหรับหยงเหิงนี่นะฮะก็ ขอสไลด์ต่อไปนะฮะก็เป็นตำรับที่มี4กลุ่มที่ว่านะฮะก็เป็นสมุนไพร ที่เราใช้กันมานมนานนะฮะในอดีตบางตัวนี่เกิน 2-3 พันปีนะฮะ ซึ่งสมุนไพรต่างๆนี่นะฮะมันจะมีองค์ประกอบทางเคมีเขาเรียกว่า phytochemicals องค์ประกอบทางเคมีตามธรรมชาตินะ phyto แปลว่า plant มาจากธรรมชาติมีเยอะแยะอย่างที่ท่านเห็นนะฮะซึ่ง แต่ละตัวแต่ละตัวก็จะให้ สารสำคัญไม่เหมือนกันนะฮะตำรับของเราเนี่ยมี สมุนไพรเป็นเขาเรียกว่า multi herb formula แล้วก็สารออกฤทธิ์ที่ว่าเนี่ย phytochemical มันมีออกฤทธิ์เขาเรียกเป็น bioactive compound ซึ่งออกฤทธิ์ แล้วก็เสริมฤทธิ์กันแล้วก็นำพาไปมันมี ข้อดีอยู่อย่างคือหยงเหิงเนี่ย มันจะมียาหลากหลายหลายกลุ่มที่ว่ามัน synergism กันหรือเรียกว่า potentiate คือทำให้อะไรรู้ไหม สรรพคุณดีขึ้นนะฮะสารออกฤทธิ์เนี่ยก็มีงานวิจัยด้วย ที่บอกได้เลยว่างานวิจัยนี่เป็นที่ยอมรับเลยนะฮะว่าไอ้เจ้า สมุนไพรเหล่านี้มันออกฤทธิ์มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอย่างไรนะฮะเพราะว่า มันมีคุณสมบัติ ที่ยอมรับนะฮะ แล้วก็สารออกฤทธิ์นี่นะฮะ มีกลุ่มหนึ่งที่เป็น adaptogens adaptogen นี่เป็นกลุ่มที่เป็นสารที่ออกฤทธิ์ทำให้เราภาวะความเครียดความกังวลวิตกนี่ มันลดน้อยลงนะมันก็ทำให้ ภูมิคุ้มกันไม่เสื่อมมากเพราะนั้นในหยงเหิงนี่มีข้อดีคือมี adaptogenic substance คือสารที่ช่วยเขาปรับเขาเรียกว่า homeostasis ปรับสมดุลของร่างกายและก็ระบบประสาทด้วยเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งนะฮะสำหรับ สารสำคัญที่ผมบอก phytochemical หรือ nutraceutical นะฮะคือ phytochemical เนี่ยเราอาจจะเรียกอีกชื่อในสมัยใหม่นี้เรียกว่า phytonutrients นะ nutrient แปลว่าสารอาหาร ในหยงเหิงมีสารอาหารที่ได้จากยาสมุนไพรมากมายหลายอย่างนะก็บอกได้เลยว่า อันนี้เป็นสารประกอบมาจากพืชนะมาจากยาสมุนไพร สารเหล่านี้คนเราสร้างไม่ได้ ต้องมาจากพืชหรือสมุนไพรเท่านั้นนะเพราะนั้นเราจำเป็นต้องรับจาก พืชสมุนไพรหรือยาสมุนไพร นะให้ครบถ้วนเราก็จะมีสุขภาพดีนะแล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาให้ชื่อ phytonutrients เป็น nutraceuticals nutraceutical คือมีสรรพคุณทางยานะ nutraceutical มีสรรพคุณทางยานะสำหรับป้องกัน บำรุงรักษานะฮะอันนี้เรียกว่าเป็น nutraceutical นะฮะก็ มี คุณสมบัติอะไรบ้าง nutraceutical ก็เป็นสารออกฤทธิ์นะฮะเป็น bioactive แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะฮะอย่างที่ว่า แล้วก็มีข้อหนึ่งคือว่าถ้าเรากิน ได้ ตำรับที่ดีนะฮะมันก็ชะลอวัยด้วยอันนี้ทุกคนก็คงจะชอบนะเพราะเราอยากจะอะไรมีชีวิตยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีนะ extend ไปสัก10 ปี 20 ปีนะเพราะนั้นก็ใช้ไอ้ที่ผมว่า 5 ข้อที่ผ่านมานะปัจจัยเสี่ยงเราก็เลิกเสีย สำหรับในหยงเหิงเนี่ย ไอ้ nutraceutical หลากหลายนี่มันเยอะมากเลยนะมันมาจากสมุนไพรต่างๆชนิดกันนะครับ โอเคนะสำหรับ nutraceutical เนี่ยในผมให้ดูอีกทีนะฮะให้เห็นว่า สารสำคัญมันมีหลากหลายนะฮะ อันแรกก็เบต้ากลูแคนนะเบต้ากลูแคนนี่เรามาจากอะไรเรามาจาก Cordyceps sinensis คือถั่งเช่า ไอ้ถั่งเช่าเนี่ยเขาก็เป็นที่เลื่องลือกันเลยในสรรพคุณว่ากินแล้วอายุยืนกินแล้ว ต้านไวรัสต้านมะเร็งอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้สุขภาพดีเพราะนั้นเบต้ากลูแคนเนี่ยอยู่ในหยงเหิงนะฮะแล้วก็มี amino acid amino acid ก็คือโปรตีนที่ย่อยแล้วเอาเข้าไปสร้างฮอร์โมนสร้าง เอนไซม์สร้างอะไรต่างๆนะฮะแล้วที่สำคัญเรามี IGF-1 ด้วย insulin และ growth factor 1เนี่ยอันนี้ก็เป็นสารที่สำคัญที่เรามีอยู่ในหยงเหิงตัวนี้จะกระตุ้นให้สร้าง ไอเซลล์ภูมิคุ้มกันนะ isoleucine ซึ่งไปกระตุ้นให้สร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นกินตัวเนี้ย มีโรคภัยแบคทีเรียไวรัสอะไรเข้าร่างกายไอ IGF-1 นี่กระตุ้นให้สร้างตัวต้านเลยเราก็ไม่ป่วยไงเพราะฉะนั้นตัวนี้กินแล้วเอ๊ะทำไมอายุยืนเพราะเราไม่ป่วยนะฮะแล้วก็ยังมี โพลีแซคคาไรด์โพลีแซคคาไรด์นี่มีบทบาทเยอะมากๆเลยนะฮะ โพลีแซคคาไรด์ตัวหนึ่งก็เป็นเบต้ากลูแคนโพลีแซคคาไรด์อื่นก็มีอยู่ในนี้เช่นเดียวกันแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่า ไกลโคโปรตีนมันจับโพลีแซคคาไรด์จับกับโปรตีนอันนี้ก็เป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มี phytosterol phytosterol นี่ว่า plant steroid คือเขาเรียกว่าเป็นสเตอรอลหรือสเตียรอยด์เนี่ยที่มาจากพืชอันนี้ไม่เป็นอันตรายเหมือนที่เราสังเคราะห์ขึ้นอย่างสมมติว่าอันตัวไฟโตสเตอรอลนี่มาจากไหนมาจากตังกุยไงตังกุยในเวลาสุภาพสตรีกินไปรู้สึกดีนอกจากสร้างเลือดแล้วให้สารสำคัญอื่นมันให้ไฟโตสเตอรอลซึ่งมีผลดีต่อ รังไข่ทำให้ผู้หญิงนี่รอบเดือนมาดีแล้วสาวๆเวลา กินไอ้เจ้าหยงเหิงไปประจำนี่ก็รู้สึกเมนมาตรงเวลาแล้วก็ไม่ปวดเมนส์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอีกกลุ่มหนึ่งฮะ flavonoid นี้ได้จากพืชผักหรือผลไม้ที่หลากสีหลากหลายสีคำว่าหลากหลายสีนี่มันจะมีเยอะเลยมีวิตามินมีแร่ธาตุมีฟลาโวนอยด์มีอินโดมี พวกนี้มีความจำเป็นนะแล้วให้วิตามินแล้วเกลือแร่ธาตุเยอะเลยนะอันนี้จำเป็นนะฟลาโวนอยด์นี่เป็นสารสำคัญนะเช่นให้วิตามิน A บำรุงสายตานะ B2 เกี่ยวกับเรื่อง ปากนะฮะแล้วหรือไม่ก็ B1 B complex อะไรต่างๆนี่ก็ อยู่ในหยงเหิงด้วยแต่ฟลาโวนอยด์เป็นกลุ่มสำคัญในการเป็นตัว antioxidant นะฮะ antioxidant คือต้านอนุมูลอิสระนะฮะ ถ้าเราต้านอนุมูลอิสระแก้อักเสบอย่างเงี้ยเราก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่ง cordycepin นี่กินแล้วโอ้โหระบบทางเดินลมหายใจดีมากเลยคนเรานี่นะฮะหายใจลึกๆไว้ นี่เป็นศาสตร์ของอายุเวดานะฮะคือหายใจลึกๆนะมันจะทำให้ ปอดทำงานเต็มที่อายุท่านจะยืนขึ้นอีก5ปี10ปีเพราะนั้นท่านนึกได้เมื่อไหร่ก็หายใจลึกๆอากาศดีๆนะฮะแล้วขณะเดียวกันถ้าเรากินหยงเหิงนี่เราจะได้ cordycepin จากถั่งเช่า cordycepin นี่เป็นสารที่ช่วยระบบทางเดินลมหายใจและโดยเฉพาะ cordycepin แก้พวก ติดเชื้อทางเดินลมหายใจหืดหอบแก้หืดแก้หอบคนที่กินหยงเหิงเนี่ยมักจะชอบเอ๊ะเคยเป็นภูมิแพ้มาเป็นโอ้โหหลายๆปีพอกินไปเกือบทุกคนที่ผมมีประสบการณ์เขามาบอกเอ๊ะกินแล้วทำไมภูมิแพ้ฉันหายก็บอกได้เลยถ้ามันจะดีขึ้นก็เพราะไอ้เจ้าตัว cordycepin นี่แหละเพราะมันช่วยแก้ allergy คือภูมิแพ้หืดหอบและบำรุงทางเดินลมหายใจนะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็สรุปได้ว่าไอ้ nutraceutical นี่ หรือสารสำคัญที่อยู่ในหยงเหิงหลากหลายทั้งหลายๆกลุ่มเนี่ยนะผมพูดไม่หมดและไม่ละเอียดนักก็เป็นตัวที่ ทำให้เรามีสุขภาพดีเพราะฉะนั้น การกินหยงเหิงเป็นประจำนะผมใช้คำว่าประจำนะไม่เป็นไรนะเราไม่ได้กินเยอะกินสัก10 ซีซี 15 ซีซีเช้ากับเย็นนะก็พอก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็นหรือจะหลังอาหารเย็นสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะหรือหลังอาหารเช้าก็ได้เรากินเป็นประจำเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อบำรุงร่างกายแล้วขณะเดียวกัน มันจะออกฤทธิ์ตามไหนอวัยวะเป้าอวัยวะรองอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นการทำงานของไอ้ nutraceutical ซึ่งสอดคล้องกับตำรับ ยาแพทย์จีนคือว่ามันจะปรับสมดุลหยินหยางแพทย์จีนเขาบอกหยินหยางก็คือระบบการทำงานของร่างกายเราเป็นปกตินะฮะเพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือ เราค่อยๆหายเอง มีคำที่เคยกล่าวว่านะฮะจากนักปราชญ์เขาบอกว่าหมอ แพทย์ที่แท้จริงคือตัวเราเรานี่เป็นหมอนะฮะหมอที่มารักษาเราเขาหาอย่างให้เราแต่หมอที่แท้จริงคือตัวเรานี่แหละตัวเราถ้าได้สารสำคัญ nutraceutical หรือพวกสารออกฤทธิ์ต่างๆจากสมุนไพรจากอาหารต่างๆได้ครบถ้วนมันก็จะหายเองนะฮะมันก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะฮะเพราะฉะนั้นการกินหยงเหิงเนี่ยมันไม่ใช่ยารักษาโรคแต่แต่ละโรคเนี่ยมันจะถูกปรับถ้าร่างกายได้ balancing นะฮะร่างกายก็ทำงานปกติเราก็จะค่อยๆดีวันดีคืนบางคนนี่หายตั้งหลายอย่างนะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้หายขึ้นบางคนก็หายช้าหายไม่ช้าเราก็อย่าหวังว่าเราไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันเป็นแพทย์ประจำตัวคือเป็น natural healing power คือเป็นแพทย์โดยธรรมชาติของตัวเรานะฮะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของหยงเหิงนี่ฮะเป็นผลิตภัณฑ์หลักแล้วก็ ท่านประธานดร.สมชายก็หวังว่าอยากจะให้คนที่มาเป็นสมาชิกเราหรือประชาชนในทั่วไปมีสุขภาพดีเพราะนั้นการดื่มหยงเหิงนี่ก็ดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือของเราเนี่ยนอกจากมีสารสำคัญที่บอกแล้วนะฮะขณะนี้เรามีงานวิจัยที่ยืนยันไปอีกนะฮะหยงเหิงนี่ท่านเอาไปวิจัยเขาเรียก in vitro นะฮะท่านก็ยืนยันได้ว่าหยงเหิงเนี่ยกินไปแล้วมันจะเพิ่ม immunity system คือระบบภูมิคุ้มกันทำให้อะไรไหมสามารถต้านไวรัสต้านเจ้ามะเร็งในหลอดทดลองได้นะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ท่านนำมาใหม่นะฮะก็เกี่ยวกับสุขภาพก็มี V17 อันนี้ V17 ก็มีวิตามินแร่ธาตุเยอะนะฮะแล้วก็มีสารสำคัญคือเบต้ากลูแคนสำหรับต้านไวรัสต้าน พวกมะเร็งนะฮะเบต้า100นี่ก็เหมือนกันก็เป็นวิตามินเยอะส่วนแอสซาวีต้านี่ก็ สำหรับทำให้ผิวพรรณดีและขนาดดีเดียวกันก็มีวิตามินแร่ธาตุซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญแล้วก็ยังมี ไดเบตตอนนี้มีไดเบตพลัสนะฮะตัวนี้วิตามินแร่ธาตุเยอะนะท่านน่ากินนะฮะแล้วมันมีเสริมด้วยเห็ดหลินจือถั่งเช่าอะไรอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นบริษัทเรามีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพหลากหลายมากนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นสมาชิกนะนอกจากใช้เงินแล้วได้เงินคืนไม่ใช่ได้เงินคืนธรรมดานะท่านได้สุขภาพดีและที่สำคัญที่สุดนะฮะท่านได้ธุรกิจดีกับบริษัทเรานะฮะท่านสามารถยึดเป็นอาชีพได้นะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ ที่โดยเฉพาะสมาชิกใหม่ท่านผู้ชมในวันนี้ก็พิจารณาว่าบริษัทเราดีนะเพราะว่ามีทุกอย่างเพื่อที่จะให้ท่านโดยเฉพาะอาหารเกี่ยวกับสุขภาพนะก็ขอให้ท่านปรับปรุง พฤติกรรมของท่านอย่างมี good habit เพื่อให้สุขภาพดีอายุยืนยาวแล้วก็ดื่มหยงเหิงประจำนะครับสวัสดีครับ
นี่เพียงแค่หัวข้อแรกเท่านั้นนะคะกับดรเทพินพยัคฆชาติค่ะคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมีกระดาษโน้ตนะคะหรือว่าสมุดจดปากกาดินสอเนี่ยต้องเอามาจดเลยนะคะบอกทุกคนแบบนี้นะคะว่าเป็นหัวข้อที่มีประโยชน์จริงๆเราจะดูแลตัวเองยังไงให้กินอาหารแล้วดูแลตัวเองได้ด้วยกับผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะใช้แล้วก็บริโภคผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin แล้วก็ยังมีรายได้อีกด้วยค่ะแหมพูดถึงรายได้เนี่ยนะคะวิทยากรคนต่อไปท่านนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านแล้วก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าอายุน้อยที่สุด Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะอายุไม่ถึง 30 ปีแต่สร้างรายได้หลักร้อยล้านวันนี้นะคะวิทยากรท่านนี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะมีการกระจายรายได้ในโครง